ก็สวัสดีทุกคนนะครับ อันนี้ผมมาพากย้อนหลังนะเว้ย เพราะฉะนั้นเอ่อ ก็สวัสดีนะ วันนี้ผมจะมาเล่นน่ะ ด่านไม่ไม่ใช่ด่านข้างล่างนะ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ด่านพวกเมนนิงนะ ไม่ใช่ แต่ผมจะมาเล่น เอ่อชื่ออะไรวะ ไซโคนสีขาวนั่นเองมาไปให้ถึงด่านสุดท้ายเลยนะ เอาอเวเคนของเจ้า หูแล้วหูเอ้ยไม่ใช่ดิ แมวกระโดดเชือกอะแต่ตอนนี้ผม <laughs> ผมลืมเปลี่ยนเซตอะนะ เออ ผมลืมเปลี่ยนเซต โอเค เอ่อ เมื่อกี้ทุกคนน่าจะได้ เมื่อกี้น่าจะมีเสียงเข้านะทุกคน แต่ลมนั่นแหละนะ ที่ผมพูดอะ ขอจัดเซตแป๊บนึง <laughs> เนี่ยนะ นี่คือ ผมไม่อยากจะอัดคลิปตอนอยู่บ้านเว้ย เพราะมันมีเสียงอะไรเต็มไปหมดเลย ดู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 กระดิ่ง โอ้ โคตรจะเหนื่อยใจเลยว่ะ อ่า จิงโจ้มาครับ ด่านนี้ผมเมื่อกี้มันให้ใช้แค่สิบตัวใช่ไหม มีมีการจำกัดนะนะ ส่งคุณนุ คูนิโอไปเลย และครั้งนี้ผมก็ลืมแล้วด้วยว่า ตอนที่ผมเล่นอยู่อะผมลืมว่ามันจะมันมีข้อจำกัดอะ เสียดายจะส่งบามุดแต่ส่งไม่ได้เว้ย แม่งเอ้ย ถ้าถ้าส่งอะถ้าไม่ลืมนะ ผมชนะไปนานแล้วนะด่านนี้ แต่ด่านนี้ผมก็ชนะแหละ อ่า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  อ่าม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 าโอ้ ตีฐานนี่นาคมาเต็มเลยนะ จะโดนคาริสะ อือหือ ชุดเดียว ไปสวรรค์ <laughs> โอเคครับ จบด่านอย่างสวยงาม มาต่อ ด่านสุดท้ายนะ เดดลี่ โอ้โห เดดลี่เลยเหรอ ก็ด่านนี้ผมขอเอาไอ้ Octopus Cat ไปแล้วกัน Octopus Cat โอ้ เพราะผมไปเห็นมาว่าด่านเนี้ยมันมีไอตัวอะไรนะ หมูเอเลี่ยนที่มันแม่ง shockwave ได้ นะ แม้ผมจะมี Mark ทู เอ้ย Mark ทรี แล้วก็ตามที่ Stop Shockwave ได้ร่างสามนะ แต่ผมก็เอามาเผื่อ ผมหวังว่าด่านนี้น่าจะไม่ยากสำหรับผมนะ ก็น้อง เนี่ยพออัดที่บ้าน นกร้อง เสียงรถป้าจุ๊บ มีมีอะไรก็หมดอะมีลมเนี่ย <laughs> มีลมด้วย <laughs> ว้าวบอสของเรามาแล้วด่านนี้มีไซโคนแค่หนึ่งตัวนะทุกคน ถ้ามันมาเยอะกว่านี้ผมไม่รู้จะสู้ยังไงแล้วแหละ เพราะฉะนั้น และด่านนี้นะทุกคน <laughs> ผม ผมกลัวว่าลงคลิปนี้แม่งจะมีคน คอมเมนต์ว่าผมโง่ <laughs> เดี๋ยวรอดูไปแล้วกันนะว่าโง่ยังไง คือ จะปีใหม่แล้วว่าของ ขอให้ผมมีความสุขบ้างนะทุกคนขอร้อง จะปีใหม่แล้วเนี่ยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ หนึ่งธันวาเอ้ยหนึ่งมกรา หนึ่งมกราเริ่มปีใหม่เย้ เออ อ่าจะแพ้แล้วนั่นไงนั่นไงเนี่ย เนี่ยแหละนะ นี่แหละ <laughs> สาเหตุที่ผมพูดไปเมื่อกี้ จบ คือ ทุกคนรู้ไหมไอ คลิปที่ฉลองอวยพรอ่ะ ผมตตอนนั้นอ่ะผมทำคลิปไอไอ้ทำช็อตใช่ไหมที่ให้อ่าแพ้ละ แต่น่าจะมีแคทฟูดอยู่โอเคกดเลย ยังไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำเลยบอส ด่านนี้ผมเอาตัว ได้ยังแย่มากอะนะ ก็ อ่ะทำช็อตใช่ไหมแล้วผมว่าบอกไปใช่ไหมว่าวันนี้แหละเที่ยงคืน คลิปไออวยพรจะลงอวยพรวันปีใหม่อ่ะแต่ ไม่รู้ YouTube เป็นอะไรผมก็ตั้งไว้นะแล้วมันลง ลงวันไม่วะลงเมื่อวานตอนเที่ยงคืนซะงั้น อะไรวะ คือ คือถ้าผมต้องผมต้องลงตอนเรียกว่าอะไร หนึ่งธันวาเอ้ยหนึ่งอีกแล้ว หนึ่งมกรา ตอนเที่ยงคืนถึงมันจะเป็นวะ วันนี้ตอนเที่ยงคืนใช่ไหม โคตรงงเลยทุกคน ก็นะ YouTube YouTube ตอนนี้ผมก็ อ่ะเข้าสู่เกมต่อเนาะ ตอนนี้ผมก็กำลังอ่ะ มากำลังอะไรวะ เอ่อกำลัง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 ไง อ๋ออ๋อ กำลังทำแผนการยื้อครับนะ ส่ง ชื่ออะไรนะ โซ ซันโซเออใช่ ส่งซันโซแคทไปเรื่อยๆนะไว้ slow บอสส่วนก็ส่งออกทบุตไปเรื่อยๆออกทบุตแคท ไปเรื่อยๆนะ เพื่อสกัด shockwave ให้ไม่ไม่ให้โดน ตัว sup ผม ซันโซนะ เออลมลม ลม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  โอเค บอสตายแล้วหลังจากโอ้บอสตายสักที เฮ้ย ก็คลิปนี้น่าจะจบแล้วนะคุณ แล้วก็ผมจะมีอะไรนิดหน่อยท้ายคลิปแล้วนะ แต่เราจะไปลองดูกันว่าไอตัวนั้น เออว่ะ เออ โอ้เออคิดไปคิดมาทุกคนรู้ไหมคลิปนี้ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ทดลองแมวใหม่เนี่ยที่ได้ร่าง True Form ไปเมื่อกี้ ผมไม่ได้ทดลองแมวใหม่อะนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเนาะโอเค เจ้าอะไรนะชื่ออะไรนะ ลบจัมเอ้ยลบพัมลบลบจัมแคท ลบอะไรก็ได้มาร่าง True Form นูต ครับ <laughs> ตามนั้น และทุกคนผมมีข่าวดีจะมาบอก เมื่อวานอ่ะผมมาตอนนั้นนะผมได้เปิดผมเปิดกาชาใบหนึ่งอ่ะ กาชา สีทองนะผมได้เจ้านี่ สวิมเมอร์ลูกะใช่สวิมเมอร์ลูกะใช่ป่ะ <laughs> ใช่ป่าวะ ซึ่งเจ้านี่น่าจะเป็น Uber Limited ด้วยทุกคนไอตัวไอตัวที่ผม เคยใช้ง่ายแหละไอตัว knockback ในในไลท์ที่ประมาณไลท์ที่ ยี่สิบสามจุดห้า มันนะ knockback ทุกธาตุไงโอเคขอตี ขอตั้งตาไว้ก่อน มันคือ ก็ใน พวกลูก้าลูก้ามากมายอ่ะอืม เจ้านี่ Uber Rare นั่นเองมีแค่สองร่างอันนี้น่าจะเป็น Limited Uber แล้วมั้งนะ ผมเปิดในได้ใน ไอเฟสเฟส ไอเฟสเฟสได้แหละนะ แต่ผมก็ยังไม่เชื่ออยู่ดีเพราะฉะนั้นผมจะไม่เปิด หนึ่งพันห้าร้อย เด็ดขาด อ่าอ่าตามนี้ ซึ่งเงินก็ไม่พอ <laughs> เงินไม่พอ เงินไม่พออ่ะ ก็มีแค่นี้แหละทุกคนขอบคุณที่มารับชมนะครับ บาย M E M E Ghost Car มีม Ghost Car โยโยจบแล้วโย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 จบแล้ว